lifestylebytatikul สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในวัย 55 ปีบวกของดิฉันกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ในการมาลองวิ่ง Fun Run มาราธอนค่ะ สำหรับการวิ่ง Fun Run ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงในครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็มีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ ในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะระยะค่ะ ดิฉันในวัย 50 ปี ไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและการเลือกบริโภคอาหารเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุของการที่ดิฉันจะมีโอกาสเป็นโรคต่างๆได้สูง ดิฉันได้กลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุ 52 ปี ซึ่งน้ำหนักในตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลกรัมค่ะ และพยายามสร้างวินัยในการออกกำลังกายให้เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นเวลานานมากแล้ว การทำท่าแพลงค์นะคะ เพื่อเสริมสร้าง core muscle ของร่างกายค่ะ ดิฉันใช้ YouTube เป็นหนึ่งในเครื่องมือแห่งความสำเร็จ ในการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นและป้องกันโรคที่จะเข้ามารุมเร้าในร่างกายของดิฉัน โดยหาความรู้และเลือกโปรแกรมต่างๆในการออกกำลังกายจาก YouTube ค่ะ และ 2 วันก่อนที่จะมีการแข่งขันมินิมาราธอนน้ำพุร้อนสันกำแพง สันกำแพงฮอตสปริงขึ้น ดิฉันตัดสินใจว่าจะวิ่งมินิมาราธอนในโปรแกรมที่ชื่อว่า Fun Run ค่ะ
ดื่มน้ำใบย่านางค่ะ
ในระยะ ทาง 4 กิโลเมตร หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ ในตอนเช้าก็จะตามด้วยดื่มน้ำผักนะคะ วันนี้ดื่มน้ำใบย่านางคั้นค่ะ มีคลอโรฟิลล์สูงมากและดีต่อร่างกายค่ะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2563 เป็นวันที่เราจะต้องไปวิ่งมินิมาราธอน Fun Run ที่น้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราพร้อมที่จะผูกเชือกรองเท้ากับการวิ่งครั้งนี้แล้วนะคะ ตามเรามาดูนะคะว่ามีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ความสนุกสนานเป็นยังไงเชิญค่ะ เขาปล่อยนักกีฬาวิ่งมาราธอนเป็นรุ่นๆนะคะสำหรับเราเป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นที่เรียกว่า Fun Run นะคะ ระยะทาง 4 กิโลเมตรค่ะ ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสมากค่ะ ดูเห็นน้ำพุร้อน พุ่งสูงมาก สนุกดีค่ะ ตื่นมาเช้าๆรับอากาศที่บริสุทธิ์แบบนี้ ยังไงก็กำไรไปกว่าครึ่งแล้วค่ะเนี่ย จุดสตาร์ทนะคะ ของรุ่น 30-39 กำลังใกล้จะปล่อยตัวแล้วค่ะ น้ำพุยังพุ่งสวยอยู่เลยนะคะ ทุกคนดูรีแลกซ์มาก ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงค่ะเนี่ย
30 ถึง 39 ปีไปนะครับ ต่อไปเป็นรุ่น 40 ถึง 49 ครับ คนประธานโอ ประธาน
รุ่น 40-49 กำลังอยู่ในจุดสตาร์ทนะคะ
รุ่น 40
รอเวลาถึงรุ่น fun run นะคะ ตอนนี้ก็ เซลฟี่ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ
คิดว่า
เราทดลองไลฟ์ผ่าน Facebook นะคะ
ไม่มีใครตื่นเลยเหรอคะ
เรียบร้อยรุ่น 50 ปี 10 กิโลปล่อยตัวออกไปก่อนหน้าเรา 10 นาทีละของเราเหลือแต่ fun run ตอนนี้มีฝนตกด้วย
สองแล้วค่ะสองแล้วค่ะ เอาถึง10เดี๋ยวจะปล่อยตัวแล้วนะคะ fun run ค่ะ เราอยู่ที่
นี่
น้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ
ต้องไม่เอาหมวกอีกนะเนี่ยเขา
เราก็มายืนรอที่จุดสตาร์ทแล้วนะคะ
5 กิโล 5 กิโล
5 กิโลเดี๋ยวรอดูสภาพ
อันนี้สตาร์ท เขาว่าเขาแวะเอาหมวก
ตอนนี้พระกำลังพรมน้ำมนต์ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ตี 3
ใช่
เฮ้จะปล่อยตัวแล้วค่ะ ใครนะ
นักวิ่ง fun run ครับ Fun run 4 กิโล เมตรนะครับ ขอให้วิ่งอย่างมีความสุขครับ ขอให้วิ่งอย่างมีความสุข
แน่ๆไหนดูหน้าคน fun run หน่อยสิ
เอ๊ะเอ๊ะครับ
โอเค bye bye เดี๋ยวเขาจะปิดไลฟ์แล้ว
ตั้งแต่ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่เป็นช็อตๆที่ช่างภาพ ในงานถ่ายไว้นะคะ ซึ่งจะมองเห็นว่าดิฉันน่ะ เริ่มแรกหน้าตาสดใสค่ะตอนหลังเริ่มอิดโรยมาก มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เหลืออีกครึ่งทางนะคะ ก็จะถึงเส้นชัยแล้ว ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันน่าจะทำได้ และแล้วก็ทำได้ค่ะ ได้เหรียญมาแล้วด้วย หายเหนื่อยเลยค่ะ ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับเหรียญดังที่ตัวเองหวังไว้ค่ะ หลังจากสนุกสนานจากการวิ่ง fun run นะคะ เราก็มาอบไอน้ำกับ น้ำพุร้อนสันกำแพงกันนะคะ ดิฉันเชื่อว่าการมา fun run น้ำพุร้อนสันกำแพงในปีนี้คงทำให้ดิฉันอ่อนเยาว์ไปอีกประมาณ 10-20 ปีเชียวละค่ะ ประสบการณ์ fun run minimarathorn ของน้ำพุร้อนสันกำแพงในครั้งนี้นะคะ ไม่เหมือนที่อื่นมั้งคะ เพราะว่าน้ำพุร้อนสันกำแพงนั้นมีเนินที่เราต้องวิ่งขึ้นเนินด้วยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ดูหน้าตาดิฉันได้เลยนะคะ ในวัย 55 บวกของดิฉัน กับการที่ไม่เคยวิ่ง fun run minimarathorn มาก่อนเลย ถือเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญในชีวิตค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาออกกำลังกายกัน ดิฉันเชื่อว่าเป็นหนึ่งวิธีในการป้องกันโรคค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่อง Tatikul Chaiwun Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Lifestyle by tatikul สวัสดีค่ะ